ผมเข้าใจอารมณ์ของพวกลูกอีช่างขุดดีนะครับ ว่าแบบ เออมันเหมือนได้เงินมาฟรีๆอะเนาะโดยที่เราไม่ทำอะไรอะ แต่จริงเราทำเยอะมากเลย <laughs> เราขุด เราขุดนี่นะ กว่าจะรู้วิธี กว่าจะ โอ้โหรวบรวมความรู้ทั้งหมด แล้วก็ลงมือทำ มันใช้เวลานานมากเลยนะ เพียงแต่ว่าการขุดเนี่ยมัน จริงๆมันมันเรียกพูดอย่างนี้มันเหมือนดูถูกกันเลยเนาะมันใช้ความฉลาดน้อยอะ คือมันไม่ต้องออกแรงคิดมากนะเอางี้ดีกว่า <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าความว่าไม่ไม่ฉลาดน้อย คือมันไม่ต้องใช้ความคิดนะ เยอะเท่าไหร่อ่ะเออมันสบายสบาย บางคนเขาแบบ น้ำตาลในเลือดน้อยก็อาจจะไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบใช้ความคิดอะไรประมาณนี้ ที่ความคิดแล้วอารมณ์เสีย ก็การขุดก็เป็นเรื่องที่ดีนี่ผมนั่งนั่งรออยู่นะรอให้มันถึง หนึ่งพันเก้าสิบห้า แล้วผมจะได้เบิกสักที หนึ่งพันเก้าสิบห้า ซาโตชิอะครับ ก็ ชึบชึบชึบขึ้นยังวะขึ้นยังวะยังไม่ขึ้นเว้ยโอ้โหนี่มันลุ้นเหลือเกิน จริงๆอ่ะผมจะออกไปกินข้าวก็ออกไปเดินเล่นไม่ได้ออกไปกินข้าวออกไปเดินเล่นตั้งแต่ตอนที่มันหนึ่งถึงหนึ่งพันแปดสิบแปดแล้วแต่มานั่งนึกดูเฮ้ยรีบเบิกเดี๋ยวก็รีบได้ <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็ดูดูเสพติดนะจริงๆแล้วแบบมันเป็นเรื่องผิดนะเนี่ยเสพติดอย่างเงี้ย เพราะว่าเราแบบไปจดจ้องกับมันเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกนะจริงๆอ่ะถ้าเราลงมือทำนะ แล้วมันได้ผลนะ มันถูกต้องนะแต่ถ้าการที่เราแบบไปจริงจังกับมัน ทุ่มเทความรู้สึกความคิด เวลาทั้งหมดไปกับมันเนี่ยไม่ไม่ work เหมือนกันนะเพราะว่า หนึ่งพันซาโตชิเนี่ย อ่ะต่อให้เป็นหนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยซาโตชิเลย แม่งก็ไม่ถึงยี่สิบบาท <laughs> มัน ช่วงนี้นี่ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดบาทมั้งหนึ่งพันซาโตชิ มันไม่คุ้มกันนะครับเพราะว่า เหมือนกับเวลาเราใช้ขุดวิธีอื่นก็เหมือนกันนะ เวลาในชีวิตของเราแบบโอ้ยทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ อย่างถ้าเรามีทุนน่ะ เท่ากับที่ซื้อเครื่องขุดนะ สมมติไปซื้อเครื่องขุดอ่ะ สามแสนนะ คุณรู้เปล่าว่า คุณสามารถเอาเงินเนี่ยจำนวนนั้นนะไปทำเงินกับพวก forex หรือว่า นั่ง Trade Crypto อ่ะโอ้ยเหี้ยตายห่าแล้วคัดจมูกจะจะจาม คุณเอาเงินจำนวนนั้นมานั่งเทรด forex อ่ะ วันหนึ่งนะ ถ้าได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ได้สามพันละใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะของสามแสนน่ะ แต่ถ้าคุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็วันละสามหมื่นนี้ครับปีหนึ่งก็ห้าล้านครับเข้าใจปะ แต่ว่าถ้าคุณใช้เครื่องขุดเนี่ยสามแสนเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ย คุณเพิ่งคืนทุนเนี่ย ยังไม่ คืนทุนเนี่ย รวมค่าไฟด้วยอ่ะรวมค่าไฟด้วยค่าไฟเนี่ย คุณมีเครื่องขุดสามแสนค่าไฟเดือนหนึ่งก็จะน่าประมาณ สองสามพัน บาท เนาะ ก็ ทั้งทั้งปีคุณได้แค่สี่แสนเอง แต่ถ้าอย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณเทรด เทรดเนี่ยมาเอาเงินมาหาซื้อขายขายถ้าคุณเก่งนะ วันหนึ่งได้วันละเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ได้วันละสามพันนะครับ ทุนสามแสนอ่ะได้วันละสามพันนะครับ แต่ถ้าได้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ <laughs> วันละสามหมื่นนะจ๊ะ อ่าเนี่ยแม่ง สี่ห้าล้านน่ะถ้าคุณแบบโอ้โหหวดแม่งทุกวันเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะ สี่ห้าล้านในปีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแบบว่าคนละเรื่องเลยแม่ง สิบเท่าอะนะครับเออเข้าใจไหม มันก็ยังไม่ถึง หนึ่งพันกับสิบห้าซาโตชิสักทีนี่พูดมาสี่นาทีแล้วนะ เฮ้ยเร็วๆดิจะเบิกแล้ว อันนี้ก็เป็นการเบิกครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะครั้งที่สามเออใช่ครั้งที่สาม แล้วก็ ครั้งแรกเนี่ยผมเบิกในวันที่ยี่สิบห้า กุมภา ครั้งที่สอง เบิกประมาณ อาทิตย์ที่แล้วเองอะเพราะว่ามีคนมาช่วยขุดนะครับมี network mining network เนี่ย ซึ่ง ผมบอกตรงๆเลยนะ คนที่แบบว่า สามารถหาเครือข่ายได้เนี่ยโอ้ยสบายเลยจ้า เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น passive income passive income คืออะไร passive income ก็คือเงินที่แบบว่ามัน เราไม่ต้องลงมือทำอ่ะมันก็มาหาเรา นะ อย่างเนี้ย ถ้าผม ไม่ ไม่ขุดเลยนะทั้งเดือนนะ คนนี้เขาก็ขุดให้ผมนะ เดือนหนึ่งเนี่ยจะได้พันซาโตชิแล้ว นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยมารอเบิกอย่างเดียว เดือนหนึ่งนะ ตอนนี้เครื่องเขาแรงไงของผมแม่งแค่ ไอ ห้า ปีสองพันสิบสองซึ่งมันเก่ามากเลยนะ เก้าปีแล้ว มันความแรงมันก็เลยเข้านี้ นะแต่ถ้าใครมีคอมใหม่ๆจากเดือนหนึ่งได้แค่สิบห้าบาทอย่างผมเนี่ย เต็มที่ก็ได้ผมว่า น่าจะเท่าไหร่วะ ถ้าสมมุติอันนี้ผมได้วันละห้าสิบสตางค์เนาะ ถ้าได้สิบเท่าจากของผมก็วันละห้าบาท วันละห้าบาทห้าสามสิบห้านะ ก็เดือนละร้อยห้าสิบบาท คุ้มไหมถามใจเธอดู <laughs> ก็ไม่คุ้มนะ จริงๆ จริงๆแล้วไม่คุ้มนะ ถ้าแบบเอา เอาเครื่องมาเปิดเผา burn ซี พี ยู ทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย เพื่อขุด crypto จาก CryptoTab เนี่ย ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ ยังไงก็ไม่คุ้ม แน่ เก้าห้าแล้วจ้า แต่ถ้าแบบว่า เราเปิดไปด้วยเล่นไปด้วย เราเล่นคอมทั้งวันอยู่แล้วอ่ะ มันได้ฟรีเนาะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบว่า หาคนได้เยอะๆเนี่ย โอ้โห แม่งโอเคเลย แต่ไปทิ้งลิงก์เปล่าๆ ตาม ตามกลุ่มอะไรเงี้ย ไม่ work นะ ผมลองมาแล้ว เสียเวลามากเลย อ่ะ แต่เสียเวลายังไงไม่ ไม่บอกกัน อันนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ย ช่วงเนี้ย คน คนอะ traffic มันเยอะนะ Bitcoin อะเพราะว่าราคามันตกไงคนก็ตกใจขาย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 ดีกว่าเขาเรียก panic sell นะ มันก็เลยช้า โอเค มาถึงตรงนี้ ผมใช้ Bitcoin address เดิมนะครับ ถ้าครั้งแรกใส่ไม่ผิด ครั้งต่อไปไม่มีปัญหาครับ เอา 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 max มันได้แค่หนึ่งเก้าสี่เอง ผมอยากได้หนึ่งเก้าห้าเอาไงดีวะ ไม่เป็นไร ใส่ไปหนึ่งเก้าสี่ก็หนึ่งเก้าสี่ นะ โอเคจ้า I'm not robot นี่ก็เป็นการเบิกเงินจาก CryptoTab Affiliate ครั้งที่สามนะครับ ผมได้เงินมาจากมันทั้งหมดยังไม่ถึงห้าสิบบาทเลย ประมาณห้าสิบบาท ประมาณห้าสิบบาท ก็ <laughs> คุ้มไม่คุ้มก็ รู้นะ รู้นะ ตรงนี้รู้นะ แต่ถ้าแบบอยากได้ฟรีๆอ่ะ อยู่ดีๆมันก็ลอยมาอย่างนี้นะ เอาเลยครับ ลงมือเลยครับ Confirm withdraw ว้าว ไม่รอแล้วจ้า ไปเดินเล่นแล้ว บ้านร้อนมากเลยช่วงเย็นๆ นี่ เบิกมาแล้วสามครั้งจ้ะ สวัสดีครับ